มูลนิธิโรงเรียน Starfish Country Home ก่อตั้งขึ้นมาโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันชื่อ ดร.ริชาร์ด พี ฮอกแลนด์
Hello, I'm Richard Haugland of the Starfish Country Home School.
ในมูลนิธิเนี่ยตอนนั้นก็เป็นผู้รับอนุญาตของโรงเรียนบ้านปลาดาว ซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนประเภทศึกษาสงเคราะห์ เด็กกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเด็กชาติพันธุ์สื่อสารภาษาไทยยังไม่ค่อยได้ มาจากครอบครัวที่ต้องการความช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นในการที่ให้เขามาเรียนตามในหนังสือเนี่ยคือเขาก็จะรู้สึกว่ามันยากสำหรับเขา คิดว่าเราจะต้องมีวิธีการปรับหลักสูตรให้มันเป็นไปตามความสนใจของเขามากขึ้น มีความหมายกับชีวิตเขามากขึ้น ก็นี้ก็เป็นที่มาว่าทำไมถึงเราถึงเริ่มจัดการเรียนการสอนแบบ พี บี แอล ด้วยวิธีการเรียนการสอนแบบนี้มันทำให้เราเนี่ยเห็นศักยภาพของเด็กหลายบุคคลมากขึ้น ถ้าเราต้องการที่จะพัฒนาทักษะเด็กจริงๆอ่ะเราควรจะต้องมีการบูรณาการหลายๆศาสตร์ หัวใจของตัว Maker Space เนี่ยมันคือกระบวนการให้เด็กเขาได้สร้างได้ลองคิดได้ลองพัฒนาได้เป็นนักนวัตกร หน้าตาของ Maker Space เราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบไฮเทคมากๆ สิ่งที่มันจะมีความหมายกับชีวิตเด็ก มันอาจจะไม่ใช่หน้าตาเหมือน Maker Space ในกรุงเทพหรือในสิงคโปร์ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในบริบทของในเมือง พยายามที่จะทำโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของนวัตกรรมนะคะวิธีการจัดการเรียนการสอนการบริหารโรงเรียน ในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ทำการเผยแพร่เรามีการพัฒนาครูออกไปทำงานช่วยเหลือในเชิงของการเผยแพร่ความรู้ต่างๆ เราจะต้องเป็น solution ในสิ่งที่โรงเรียนมองหา ถ้าโรงเรียนมองหาเรื่องของการพัฒนาทักษะเด็ก ถ้าโรงเรียนมองหาเรื่องของการจัดการเรียนการสอนแบบ สเต็ม แล้วเขาไม่มีเครื่องมือเราเป็น solution เรามีความตั้งใจเสมอว่าเราอยากจะช่วยคุณพ่อคุณแม่กับคุณครูเนี่ยให้เขามีเครื่องมือมีอาวุธเยอะๆ เพื่อที่จะได้ไปพัฒนาเด็ก Starfish Academy เองเนี่ยก็เป็นโครงการที่เราทำเรื่องของการพัฒนาครูแล้วก็ผู้ปกครอง พอเราทำไปสักพักหนึ่งเราก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสในการที่จะเรียนรู้มากกว่านั้น เราก็เลยเปิดแพลตฟอร์มกว้างสำหรับทุกๆคน เป็นที่ที่ทั้งครูและผู้ปกครอง มาเรียนรู้ร่วมกัน ควรที่จะเอามาแบ่งปันกัน คืออยากจะเปิดพื้นที่ให้รู้สึกว่าการเรียนรู้ร่วมกันมันเป็นสิ่งสำคัญ เราก็กำหนด สิบสอง เรื่องใหญ่สำหรับเด็กในยุคปัจจุบันเนี่ยที่เขาจะต้องรู้ เมื่อโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว เราไม่ได้เรียนแบบ content based อีกแล้ว วิธีการประเมินแบบเดิมเนี่ยมันก็ไม่ตอบโจทย์ ถ้าเราจัดการเรียนการสอนแบบมุ่งทักษะ มุ่งสมรรถนะ ครูก็จำเป็นที่จะต้องมีเครื่องมือในการที่จะวัด Starfish Class เป็นเครื่องมือการประเมินตามสภาพจริง ประเมิน learning outcome ที่ที่คุณครูกำหนดให้กับเด็ก พร้อมทั้งการเก็บหลักฐานต่างๆ แล้วก็ทำเป็น Digital Portfolio เรามีกลุ่มครูเรามีกลุ่มโรงเรียนที่ทำงานด้วยค่อนข้างมาก สิ่งที่เราโฟกัสแน่นอนเราอยากจะโฟกัสในเรื่องของนวัตกรรม ในเรื่องของ EdTech ในเรื่องของการมองไปข้างหน้า เพราะว่าเราเป็นผู้ทำเราเป็น practitioner เพราะฉะนั้นเราอยากจะทุ่มแรงของเราอะไปในเรื่องของการทำช่วยเขาทำยังไงให้มันมีความเข้มแข็ง มันมีความคมชัด เพื่อที่สุดท้ายแล้วเขาก็จะได้ดูแลสิ่งที่มันเป็นของชุมชนเขาจริงๆ